ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSoomnyVivii Channel พี่ไม้อ่ะมันตกใจอ่ะตอนที่
ไม่ได้ทำ
อืม <coughs>
เห็นไหมเนี่ย
เย้
มัน
ปางเป็น
ไม่ได้เป็น
อ้าวแต่เมื่อกี้ปอถามปางนะ
ฮะ
<laughs> แสดงว่าปอเป็นแน่เลยตาเนี้ย
อ้าว
ใช่เปล่า
ไม่ได้เป็น
ปอเป็นแนๆ
อย่าลืม่ว่าคนน้อยครับวันนี้
นี่ เออว่ะคนน้อยต้อง
ถ้าปอเป็นอ่ะจะเป็น จะแบบว่าจะสร้าง story ขึ้นมา
อันนั้นคืออะไร
สตอรี่ไงครับ
เฮ้ย
อ่ะ
<laughs>
โง่ที่สุด
หนูไม่เข้าใจอ่ะหนูเอาตัวไอ้นั่นมาแล้วหนูไม่เข้าใจอ่ะ
ตัวไหนตัวไหน
ตัวที่มันเป็นเด็กอ่ะ
เด็กทุกคนเนี่ย
เด็กดำเหรอ
ที่มันเป็นเด็กที่มันมีหาฟันเฟืองอ่ะ
อ๋อ
อ๋ออูนั่นเล่นยากมั้ย
เหรอ
มั้ง
คือ
ไม่รู้ว่ะพี่ไม่รู้ว่ะ
ปางต้องไปหาตามเก๊หาตามอะไรเงี้ยเหมือนหากุญแจแต่ว่ามันจะมีเป็นรูปเฟืองอ่ะถ้าเก็บแล้วอ่ะมันก็จะแบบเข้าตัว ต้องเก็บให้ได้ตามที่มันกำหนดอ่ะมันจะปลดล็อก skill ของมันเนี่ยปาง
ใช่
หันหลังมา
ไหนอ่ะ
มานี่มานี่เก็บไอ้เฟืองเนี้ยไอ้เฟืองเนี้ย เห็นไหม
อ๋อเฟืองนั้นเหรอ
เจ
เฮ้ยคุณเป็นผี
อ้าว
ไอ้ปางเป็นผี
แล้วยังไงต่อพี่เขาเป็นผีแล้วอ่ะ
มันแสบจริงๆมันแสบจริงๆไอเด็กคนนี้
ผมอุตส่าห์สอนมันหักคอเลย
ผมบอกแล้วว่าไอ้ปามันเป็นผีตาเนี้ยผมเซนส์มันบอกผมว่าอย่างนี้
เนี่ยใบไม้ปลิวเลย
อย่างนี้นี่เอง
แล้วแต่
ไขในนรกยังไงล่ะ
มาสิไอ้ลุง
นั่นสินะกุญแจ
ว้ายเอ้า ตกใจกับตัวเอง
ปางเป็นเด็กแว่นเด็กแว่น
ตายไหมเนี่ยตัวเนี้ย
ไอ้ปางเด็กแว่นอ่ะ
นั่นไงล่ะ ว้าว
หนีให้ได้นะหนีให้ได้อย่าตาย
หนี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 
อย่าตาย
ปางปางถอยไปก่อนถอยไปก่อนถอยไปก่อน
ให้เข้ามุมเหรอ เข้ามุมกี่วิ เข้ามุมกี่วิมานี่มานี่พี่ปวพี่ปวมานี่ก่อน หนูมีกุญแจนะ
ไม่ไป ไม่ไปพี่ไม่เชื่อหรอกพี่ไม่เชื่อคนอย่างเจ้าหรอกพี่ไม่เชื่อคนอย่างเจ้าพี่ยอมทิ้งไฟฉายพี่ยอมทิ้งไฟฉายเลยพี่ยอมทิ้งไฟฉาย
หนูมีกุญแจนะ หนูมีกุญแจนะนี่นี่ดูที่มือหนูดูที่มือหนู หนู
พี่ยอมทิ้ง
ดูที่มือหนู
เฮ้ยสองดอกรวดสองดอกรวด
เร็วดูที่มือหนู
พี่ยอมทิ้งไฟฉายเลย ปางมาหาพี่ปางมาหาพี่ดิปางมาหาพี่ตรงนี้ดิ
มาหา มาหาหนูมาหาหนูเร็วหนูมีกุญแจ
ปางมาหาพี่ตรงนี้ดิ
หนูมีกุญแจ
แจ
เร็วๆมีกุญแจสีฟ้า
โอ้โหเมื่อกี้มันแปลงร่างต่อหน้าเลย
อะไรวะอะไรวะ
ไม่เจอกุญแจเลยอ่ะ อุ้ยเสียงคนน่ากลัว
โอ
เสียงใคร้อ่ะ
หนูมีกุญแจถึง2 ดอกด้วยกัน
ไม่เป็นไรพี่หาได้ตอนได้เรื่อยๆกุญแจ
เฮ้ยปาง ปาง เออปางมันมีกุญแจฟ้าว่ะกุญแจฟ้าขายได้ด้วยปางขายเลย
หืม ไม่เอาอะ
เออปาไข่เลย
เก็บก่อน จะเอาไปซ่อน
เอาไม้พี่เอาไม้พี่ปางเอาไม้พี่
ซ่อน มองซ้ายมองขวา
ไม่เป็นไรกุญแจมันมีเกินอยู่แล้ว
อ๋อ
ของ
หนูซ่อนกุญแจสองดอกเอาไว้
ที่
ไอ้ปามันโยนกุญแจทิ้ง
ฮัลโหล
เอ้ย
ไอ้ปาง
เฮ้ยโย
ตายแล้วเหรอ
กำลังเดินมาดูว่ากุญแจที่ ทิ้งไปเมื่อกี้มันหล่นหายไปไหนวะ
โอ้ ย
ไอ้ปางมันเก็บ
เจอ
มีใครมีกุญแจไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้จริงเหรอ ก็ได้ก็ได้
หากุญแจหากุญแจ
อ๋อหากุญแจ
มันจะสุ่มของนะ
อ๋อ
ฉันไม่เจออะไรเลย
อยู่ไหนกัน
บอกล็อก
ความชิบหายคืออะไรรู้ป่ะ
คืออะไรครับ
คืออะไร
พี่เอากุญแจไปด้วยว่ะ
เอ้า พี่
ฮะ
เสียงมันใกล้ๆแถวนี้
อย่าเพิ่งมาขายอย่าเพิ่งมาขายอย่าเพิ่งมาขาย
หนูไม่ได้อยากจะเฝ้านะเว้ยแต่หนูหาทางออกไม่เจอว่ะ
มันตั้งอยู่ไหนหรอ
หนูเหรอ ปังอยู่ตรงนี้นะ
ปางมันเป็นผี
ปลามันหลงแมปอยู่
ใช่
ปลามันเป็นผีแบบผมเลยอะเดินหลง
ผีลงแบบ
<laughs> คือแบบว่าพยายามจะหานะแต่ว่าเอ๊ะนี่เราอยู่ตรง
ฮัล
ระวัง
ไหนนะ
โหล
ระวัง
เฮ้ย
เร็วเอ้ยได้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดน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 เอ้ยหลบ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 วิ่งหนีวิ่งหนีทุกคนวิ่งหนี
โอปอโดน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 
เอ้ยโดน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 
ไหนวะไหนวะ
เอ้ยอย่าแพ้อย่าแพ้อย่าแพ้ปางเด็ดขาด
อยู่ไหนเขาอยู่ไหนวะ
อย่าแพ้ปางเด็ดขาดไม่งั้นผมจะเป็นตาบาปในชีวิตที่ผมแพ้คนเดียว
ไหนวะ
อย่าแพ้ปางเด็ดขาด
เออกุญแจเมื่อกี้สีแดงแดงปลาไปชิบหายหายหมดเลย
เอา
เดี๋ยวบังขอไปหากุญแจของพี่แจงก่อนนะเดี๋ยวบังช่วย
ออกเลยไปไกลมาก็สาย
อื ม อืม อ๋อ ฮัลโหล
<laughs> วิ่งหนีเป็นป่าลาบ
ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยนี่
เอ้ย
step การจุก step การจุก
อืม
พี่แจงวิ่ง
ใช้ได้ใช้ได้
เอาว่ะเขามาว่ะ เขาจูขึ้นไปข้างบนหลังคานะครับผม
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
สเต็ปโคตรง่าย
คือไม่เป็นคือไม่เป็นคือไม่เป็น มันคือไม่เป็นนะพี่แจงสอนหน่อยได้ปะ
<laughs>
ไม่อะไม่ต้องสอนด้วยอ่ะ
กระโดดเฉยๆนั่นแหละ
มันไม่ได้
ไม่กระโดดวะ
อะมันไม่ได้อะมันไม่ได้อะฮะ
กระโดดไป ไปไกลเลย
โหกุญแจแบบว่าเหลือโคตรเยอะ
ดูซิว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับผม
หนูอยู่ไหนอ่ะ
ยอด ยอด
หนูอยู่ไหนอ่ะ หนูอยู่ไหนเนี่ย
เราจะไม่ยอมแพ้แต่เพียงผู้เดียว
ไม่รู้
<laughs>
ไม่เจออ่ะ
อีกาอีกาอีกา
เหลือสีแดงอย่างเดียว
ตรงไปปางตรงไป
ไปชั้นล่างเหรอวะ
บนก็มี
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ปางมันไอ้นั่นแล้ว
รอเหรอ
มันแคมป์
ต้องหาอะไรปาละพี่
ใช่พี่ไปหาของปลาใส่มัน
ระวังมีหนวดให้ดี รู้สึกว่า1-1กับฆาตกรนะฮะ
1 1 1 1
ทำไมต้องเหลือแกคนเดียวด้วยไม่เข้าใจเลย เข้าไปดู stream มันแป๊บนึงนี้มันอยู่ตรงไหนวะ
เอาว่ะ
เฮ้ย
คนชั่วร้าย
เขากำลังจับจ้องอยู่ตรงประตูนะฮะ
โอ้โห
มันก็ต้องสู้กันหน่อยละพี่แจง
นั่นไงเห็นแล้วไปดีกว่า
<laughs> สั่นฟักทองสั่น
เอามาดิ พี่แจง
ฟักทองสั่น
เอามาดิก็มาดิ พี่แจงหนูพร้อมแล้ว
ก็มาดิ เด็กก็มาดิ
พี่แจงมาดิ เอ้ยพี่แจงพี่มาดิ เอ้ยเอ้ย
กองใส่มันโยนกองใส่มันโยนกองใส่มันเออหัวมันแบนหัวมันแบน เออตรงไปปางตรงไปปางตรงไปปาง
ว้าย
ปางตรงไปปางตรงไปปาง
โอ้โห
ปางตรงไปเอาเฮ้ย
bye bye
โอ้ โห
ไม่นะ
โอ้
โอ
ทำไมคิดเป็นวินน่ะ
้ โอ้นี่ฉันแพ้อยู่คนเดียวเลยเหรอเนี่ย
เจ๊ตายไวกันก่อน
ทำไมพี่วินน่ะ หนูอุตส่าห์จับพี่ได้แล้วอ่ะ
เออทำไมเราเด็กทำไมเด็กชนะวะ
เพราะฉัน เพราะว่าพี่ไขออกได้ไง
อ๋อ
อ๋อ
เมื่อกี้ชนะ
อ๋อหนึ่งชนะ
โอ้
ถ้าพี่ไขกุญแจ
ใช่ไหม
พี่
ได้ก็คือพี่ชนะเลยถูกไหม
ดีแล้วมาดีแล้วเชื่อพี่ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
สรุปว่าเมื่อกี้ตอนสุดท้ายเราชนะนะคะเด็กไขออกแล้วเปิดประตูได้
ไม่นับค่ะ
ใช
พี่โดนฆ่า
่
นับค่ะเราบอกว่าเด็กๆชนะค่ะเกม
พี่โดนฆ่า พี่โดนฆ่า
เด็กชนะ
แพ้
พี่
ปางเด็ก
นับค่ะ
โดนฆ่า
ชนะ
พี่แพ้พี่แพ้
แกเป็นฟักทองขี้กากาก
ไม่กากนะ
เฮ้ยทุกคน กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องSoomnyViviiได้ยัง ถ้ายังอ่ะ รีบไปกดเลยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย
ซีซีกินข้าว
เฮ้ยทุกคนแม่เรียกแล้วจีต้องไปแล้วนะ อย่าลืมอ่ะอย่าลืมไปแล้วนะ บ๊ายบาย